เอาละครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Anno หนึ่งพันแปดร้อย ใน part ที่ ยี่สิบสอง นะครับ หลังจาก part ที่แล้วจบไปนะ ที่เราปลดล็อกตัวของสถาบันวิจัยได้แล้ว แล้วเราก็มาเริ่มสร้างกันที่ Sunken นะครับ ตอนนี้สถาบันวิจัยเฟสสองก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมจะ finish phase ไปแล้วก็จะสร้างเฟสที่สามต่อเลยนะครับ เฟสที่สามนะครับ ก็ใช้เป็นคอนกรีต หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ คานเหล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้าต่างอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ใช้ engineer ทั้งหมด พัน คนนะ เวลาการสร้าง สามสิบ นาทีนะครับ ผมก็จะ start phase ไปเลย แล้วก็เราก็ต้องไปเพิ่มตัวของ engineer ด้วยนะ เพราะ engineer เราไม่พอนะฮะ ขาดอยู่ตั้ง สองร้อย กว่าคน ก็ต้องอัพมาจากบ้าน artisan นะครับ น่าจะอัพได้เลยปะ อัพ อัพไม่ได้แฮะ
I am humbled.
ขาดอะไรอะ ขาดจักรครับ จักรไม่พอแฮะสำหรับเกาะนี้ โอ้โห บางที่ขาดโรงเรียนด้วย เดี๋ยวผมเพิ่มโรงเรียนให้ก่อนนะ โรงเรียนนะครับ เอามาแปะไว้ ผมเพิ่มโรงเรียนอีกที่หนึ่งตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เผื่อเราจะอัพบ้านตรงนี้ขึ้นนะครับ ไหนดูจักรซิ เกาะหลักกับเกาะอุตสาหกรรมครับ จักรเราผลิตได้เก้านะ แต่ว่าเหมือนเขาผลิตได้จริงๆแค่สามนะครับ แสดงว่ามีอะไรบางอย่างไม่พอชัวร์ เหล็กไม่พอเหรอ
I long to be unbound.
ไม้ธรรมดายังพออยู่นะครับ แต่ว่าเหล็กเหลือน้อยแล้ว ไหนดูเหล็กสิ
It's like a prison here.
เหล็กผลิตได้ไม่พอจริงด้วยครับ ต้องสร้างโรงงานทำเหล็กเพิ่ม สร้างเพิ่มให้สามเลย ไม่รู้จะเยอะไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราต้องรอเหล็กทำงานนะครับ ระหว่างนี้ผมที่ทำได้คือปิด โรงงานนี้ไป ก่อน
Just one or two brains isn't enough.
โรงงานทำ อาวุธนะ เพราะว่าเขาใช้คนเยอะนะครับ ถ้าปิดไปแล้วก็ได้คนมา โอเค ได้คนมาพอละ อ๋อ เดี๋ยวนะ จากนี่เขาไม่ได้ไฟฟ้าด้วยแฮะ แสดงว่าอัตราการผลิตของเขานี่ยังไม่ใช่แบบได้ไฟนะ ก็ยัง ยังผลิตได้น้อยอยู่นะครับ ตอนนี้ โอเค แสดงว่าเราต้องเปิดโรงงานไฟฟ้าตรงนี้ใช่ไหม เขาจะได้มีไฟนะครับ เปิดเลยแล้วกันอ่ะ เปิดไป จะได้มีไฟ น้ำมันเราได้เยอะนะ น้ำมันเกือบเต็มนะครับ ได้อยู่แหละ งั้นระหว่างที่เรารอจักรเข้าเมืองแล้วก็รอสถาบันวิจัยสร้างเฟสที่สามนะครับ เรามาตกแต่งเมืองไปพลางๆก่อนแล้วกันนะ ผมจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ก็ผมตกแต่งไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็หวังว่าจะพอถูพอไถไปได้แล้วกันนะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน นะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง
I reckon I could make you cry like a wee baby.
ลบ ตรงนี้ก่อน อันดับแรกนะ คอนเซปต์ของตรงนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ เอ่อ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือแบงค์ใช่ไหมธนาคาร ตรงนี้ก็น่าจะเป็นลานหน้าแบงค์นะ ลานหน้าแบงค์ก็ควรจะมีพวกแบบ เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ รูปปั้นวะ
What have you done?
เดี๋ยวผมหารูปปั้นก่อนนะ อันนี้มีน้ำพุ จริงน้ำพุก็สวยนะครับ น้ำพุของ Investor เหรอ ไหนดูซิ สมมาตรปะ น้ำพุ น้ำพุไม่ค่อยสมมาตรแฮะ นี่ไงเรามีรูปปั้นครับเรามีรูปปั้นด้วย รูปปั้นม้าสองตัวหันหน้าชนกัน นี่เชิงสัญลักษณ์ ขยับก่อน โอเคตรงกลาง ตรงกลางและ ทีนี้ก็หาพวกรั้วไหมรั้วใส่ ไม่เอาดีกว่าไม่เอารั้ว ใส่เป็นไอ้พุ่มไม้นี่ดีกว่านะครับนี่จะได้ดูแบบให้คนเดินเข้ามาได้หน่อยเนอะอ่ะใส่ล้อมไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยเจาะทางเข้านะครับ ใส่ล้อมไปทีนี้ถ้าคนจะเดินเข้าใช่ไหมอันดับแรกเขาต้องเข้า สองช่องตรงนี้ก่อนทางเข้าทางเข้า แล้วก็ สองช่องด้านหลังแล้วกันนะ โอเคตรงรูปม้านี่แหละ ใส่ทางเดินให้เขาสักหน่อย เดินอ้อมเลยเพื่อนอ้อม รอบมา เออ ตรงนี้ควรเป็นทางเข้าไหม นี่ เป็นไงฮะ อ่ะใส่ทางเดิน ใส่ทางเดินนี่มันดูแปลกๆไหมเนี่ย ตรงกลางต้องมีน้ำพุไหม น้ำพุหรือว่าที่นั่งเล่นดี ศาลาเออผมว่าศาลา สวยกว่า
Ceasefire has ended.
ศาลาพักใจครับ ได้อยู่นะ
Ship under attack.
ได้อยู่ที่แปลว่าได้เดี๋ยวต่อสัญญาหยุดยิงกับโจรสลัดนิดนึง เขายิงท่าเรือผมละขอต่อสัญญาหน่อยครับ สามพันหก
You're right.
จัดมาเพื่อน
We need some perspective.
Ship under attack.
โอเค แล้วก็ก็น่าจะได้ประมาณนี้ก่อนนะครับอันแรก ส่วนพื้นที่โล่งๆด้านนี้นะครับผมจะเอาต้นไม้มาเรียกว่าอะไรเก็บขอบเก็บขอบ
Ship under attack.
ดีไหมหรือเอาเป็นรั้วดีวะ เป็นรั้วก็สวยนะ รั้วแล้วกันครับ เออ
Ship under attack.
เออใส่รั้วแล้วกันใส่รั้วนี่ รั้ว
Ship under attack.
รั้วซ้อนรั้ว ใส่ไป ใส่ไป
A competitor's island is under siege.
เออก็ดูดีนะครับใส่พวกมีสีเขียวในเมืองบ้างเนาะ ดูเป็นมิตร มาอีกที่นึงแล้วกันนะตรงนี้นะครับตรงนี้ผมจะทำคล้ายๆสวนสาธารณะดีกว่า นะเรามีรูปปั้นด้านหน้าแล้วใช่ไหมด้านหลังก็เป็นสวนสาธารณะชิวๆแล้วกันนะครับ อุ๊ยบ้านหลังนี้อัปเกรดขึ้นก่อน นี่ สวนสาธารณะชิวๆเหรอ อันดับแรกนะ ต้องมีรั้วก่อนปะ รั้ว เดี๋ยวลองดูรั้วนี้นะครับไม่รู้ว่าจะสวยไหมนะ อันนี้เป็นรั้วที่แบบแบบเป็นรั้วจริงๆแฮะ คือแบบเป็นรั้วเลยอ่ะส่วนอันนี้เป็นคล้ายๆ แนวต้นไม้เนอะ เออก็สวยทั้งคู่นะครับ ถ้าเป็นสวนสาธารณะใช่ไหมเขาก็ไม่ควรเป็นรั้วป่ะ มันต้องดูแบบให้ทุกคนเข้าถึงได้ไหม
A competitor's island is under siege.
นี่ฮะ ทางเข้าสวนสาธารณะต้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ จริงๆมันต้องเข้าได้ทุกมุมเลยเนาะ อ่ะเจาะทางเข้าครับ
There's a distinct whiff of powder in the air.
โอเค เรียบร้อย แล้วผมจะใส่เป็นหญ้าไปก่อน เดี๋ยวปูหญ้าธรรมดาก่อนนะครับ ใส่เป็นน้ำพุอันใหญ่ไปตรงกลางแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราใส่ถนนเนาะ ใส่ทางเดินเข้าไป ทางเดินอันนี้ผมจะเป็นแบบทางเดินรอบไอ้น้ำพุนี้แล้วกันนะ มาฮะ ทางเดินครับ
A competitor's island is under siege.
โอเค แล้วเดี๋ยว เชื่อมไป ด้านข้าง โอเค ทางเดินแบบนี้แล้วกันนะ เพิ่มพุ่มไม้หน่อย พุ่มไม้ พุ่มไม้ เพื่อความสวยงามครับ พุ่มไม้ ดูโล่งไปหน่อยป่ะครับ เพิ่มที่นั่งแล้วก็เพิ่มต้นไม้ไปข้างๆแล้วกันเนอะ เออ ดูแบบเขียวๆขึ้นหน่อยนะครับ ส่วนด้านริมตรงนี้ผมจะเพิ่มเป็นร้านขายหนังสือพิมพ์ นี่เลย เพิ่มความเป็นชีวิตประจำวันเพิ่มขึ้น
A competitor's island withstood an attack.
เอาตรงกลางเลยวะ ตรงกลางดีกว่าแฮะ มาครับ ร้านขายหนังสือพิมพ์ฮะ โอเคครับ ได้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ไอเดียมีเท่านี้จริงๆ <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปสร้างเมืองกันต่อดีกว่านะ คือถ้าแบบ ถ้าใครชอบให้สร้างแบบตกแต่งแบบนี้สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเวลาการตกแต่งเมืองเข้าไปในคลิปอีกนะ ก็ไอเดียมันไม่ค่อยแล่นเท่าไหร่เลยอะนะครับ หวังว่าจะพอดูได้นะครับ ตอนนี้ตัวของจักรน่าจะเข้าเมืองเรียบร้อยแล้ว น่าจะอัพได้แล้วนะครับ นี่อัพได้หมดเลย เอ่อ ต้องการ engineer เพิ่มใช่ไหม engineer ก็ต้องแถวนี้นะครับ อัพไปก่อน ปั๊บ แล้วก็อัพบ้านตรงนี้ขึ้น อ่ะ ขึ้นมา
The people celebrate your leadership.
โอเค แถวนี้น่าจะขาดโรงเรียนว่ะ อ่า ขาดโรงเรียนจริงด้วยนะครับ เพิ่มโรงเรียนให้ก่อน โรงเรียน เรียบร้อย ฝั่งนี้ก็ น่าจะขาดโรงเรียนด้วย
It's all how you're born, innit?
ครับ เหมือนกันเลย เอาโรงเรียนไปเพื่อน โอเค เดี๋ยวขอดูตัวของสถาบันวิจัยหน่อยนะครับ สถาบันวิจัยเหลืออีก สิบเอ็ด นาทีนะ งั้นเดี๋ยว สิบเอ็ด นาทีนี้เดี๋ยวผมไปจัดการทรัพยากรที่เขาต้องใช้เพิ่มขึ้นมาแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวจะตัดกลับมาตอนสถาบันวิจัยสร้างเสร็จแล้วนะครับ เอาละครับ สิบ นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกฮะ ตอนนี้ครับ เอ่อ อะไรนะ สถาบันวิจัยเฟสสามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะ finish phase ไปเลยนะครับ ไป finish phase นะ แล้วก็ตอนนี้สถาบันวิจัยนะครับ ต้องใช้ตัวของไฟฟ้าด้วย นะ
You did it.
ใน การเอ่อ
This was forever my dream, and now you made it true.
ใช้ งานนะครับ ถ้าเราไม่มีไฟฟ้าก็
Imagine now how the world shall join hands in research.
ก็ใช้ไม่ได้ สักอย่างเลยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมสร้าง ไฟฟ้าให้เขาก่อนแล้วกัน
Get set to snag the market then, eh?
ไฟฟ้าต้องมีเอ่ออะไรนะ โรงผลิตไฟฟ้าใช่ไหมอ่ะไว้ตรงนี้เลยนะครับ สร้างเลยแล้วก็ต่อถนน ต่อรางรถไฟดิ ผมจะต่อมาทางนี้แล้วกันนะ ได้ปะ ไม่ต่อไม่ได้อ่ะ อ๋อไม้ไม่พอ กัปตันโทเบียสต้องเพิ่งมาเอาไม้ไปแน่ๆเลยอ่ะโอเคมี ไม้ละ
And it don't stop there.
ต่อมาครับต่อมาฮะ ลัดเลาะ
We had to go to press.
ชายเมืองโอเคแล้วก็เข้าตรงนี้ เรียบร้อยครับน่าจะต่อเรียบร้อยละ เดี๋ยวรอแค่รถไฟมาเนาะ ทางไม่น่าขาดนะ เอานี่ขาดตรงนี้เกือบไปแล้ว โอเคนะครับทีนี้เราก็รอสถาบันวิจัยมีไฟฟ้านะผมมาอัปเดตตรงเมืองนิดนึงแล้วกันนะถ้าใครสังเกตเนี่ยตอนนี้ influence ผมไม่ติดลบแล้วนะเพราะว่าในเมืองของผมเนี่ย
Your leadership.
ตอนนี้ มีเอ่อ investor เต็มเลยนะครับนี่ เพราะว่าอัปเกรด investor มาเยอะนั่นแหละเลยได้แต้ม influence เยอะนะครับถ้าประชากรตั้งแต่ขั้นหนึ่งถึงขั้นที่สี่ครับตั้งแต่ farmer ถึง engineer เนี่ย เขาจะให้แค่เงินนะครับแล้วก็ให้แค่ประชากร แต่ว่าประชากรขั้น investor เนี่ยเขาจะให้แต้ม
By Jove!
influence ด้วยนะก็คือมี investor เยอะแต้ม influence ก็เลยกลับมานั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเรานะครับอัปเกรดไปก่อนเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้มีปรับนิดๆหน่อยๆด้วยนะตอนแรกพอมองใกล้ๆมันก็สวยดีแฮะแต่พอมามองไกลๆมันดูแบบประหลาดแปลกๆอะ่ะ ดูอธิบายไม่ถูกฮะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการปรับแต่ง
A competitor's island
ไอ ของตกแต่งตรงนี้นะครับ
withstood an attack.
ตอนนี้นะครับผมเอาปืนใหญ่มาเตรียมที่จะขายด้วยเพราะว่าปืนใหญ่ที่เกาะอุตสาหกรรมเนี่ยผมผลิตได้เยอะเลยนะ ตอนนี้เราน่าจะกลายเป็นประเทศค้าอาวุธเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ขายไปสามร้อยกระบอกได้มาเกือบเกือบสามล้านนะฮะโอ้โหอย่าง เยอะ
Cargo boat at the ready.
โอเคลำนี้ก็ปล่อยว่างไว้นะครับ ระหว่างนี้นะครับผมจะใช้ประโยชน์จากความเป็นอริ
Stations!
ของสีน้ำเงินนิดนึงนะคือจากที่ดูนะครับเกาะที่ sunken เนี่ยเกาะที่มีน้ำมันเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่เกาะนะเกาะแรกคือเกาะสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เกาะที่สองคือเกาะใหญ่ของผมนะเกาะที่สามคือเกาะด้านนี้ซึ่งก็เป็นของผมเหมือนกันนะครับส่วนเกาะสุดท้ายเนี่ยเป็นเกาะของสีดำ ซึ่งตอนนี้นะครับผมไม่อยากทำศึกกับสีดำเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมอยากได้น้ำมันเพิ่มไงเพราะว่าเราต้องใช้ให้กับโรงพลังงานไฟฟ้าของตัวสถาบันวิจัยด้วยนะครับ ดังนั้น แล้วนะครับคนที่ซวยก็คือสีน้ำเงินนะ
Awaiting orders.
ผมก็จะมายึดเกาะนี้แหละแล้วก็จะขุดน้ำมันส่งให้ไอ้เกาะหลักนะครับถ้าน้ำมันเขาไม่พอจริงๆอะนะ ยังไง เราก็ต้องบวกกันละ
Ship under attack.
Fleet,
บวกเลยเพื่อน
engage.
เรือที่ไหนโดนโจมตีนี่ หุย ที่ไหนอะ จานเดี๋ยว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 
Ship
แล้วเรือลำนี้มันมาจากไหนวะ
Steersman.
กลับเลยเพื่อนกลับเลย ไอ เทรดอะไรก็ไม่มีนี่
The stewardship is a great responsibility.
นะ เป็นเรือฟรีนี่ลำเนี้ย
I hope you are not overburdened.
Not in perfect working order.
เออเรือนี้เป็นเรือฟรีครับแปลกๆแฮะ ผมกลับไปดูที่ sunken ก่อนนะ sunken ก็ ก็ใส่อยู่นะครับนั่นไง
Ship of the line reporting in.
ไปแล้วป่ะหนึ่งลำป่ะ อ๋อยัง
Ship was destroyed.
ไม่อะไปแล้ว นี่ไง destroy ไปแล้วหนึ่ง destroy ไปสองฮะ
Was destroyed.
โอ้โห เอาเรื่องว่ะ หันไปดูแป๊บเดียวพังซะแล้ว
Stations!
จมไปเลยสองลำครับ ไม่น่าเร่งความเร็วเลย นี่ไปอีกลำปะเนี่ย โอ้โห แล้วดูลมครับ ลมพัดไปทางตะวันออกเฉียงใต้ฮะ ซึ่งสวนทางกับทางออกของเราครับผม เอาลำนี้เข้าไปแทงก่อน ไกลมากเลยอะ เออ จมฮะ
Let the sails.
อะไรครับเนี่ย
Was destroyed.
เมื่อกี้เรามีตั้งสี่ห้าลำไม่ใช่เหรอ แต้ม influence เพิ่มมาบานเลยครับ ดีเหมือนกันจะได้เอาไป turn นะ เปลี่ยนเป็นเรือขนของให้หมด มันจะดีก็ต่อเมื่อเรายึดเกาะนี้ได้ด้วยนะ ยิงมันเพื่อนยิงมัน
A broadside.
จริงๆเกาะนี้มันไม่ควรมีอะไรไม่ใช่เหรอวะ มันมีเบตตี้เหรอ อุ้ยเพิ่งเห็น เขามีเบตตี้ครับเอาชิบหายละ ยึดไม่ได้ชัวร์เลยอ่ะ จม อุ้ย แพ้
On our way.
เรียบร้อย ทำไมเขาบิดเบตตี้มาไว้แถวนี้อะครับผม
A ship was destroyed.
เฮ้ย ไม่ได้ว่ะออก
Set sail.
ออกเร็ว โอ้โห สีน้ำเงินทำแสบว่ะ โอ้โห แล้วดูเบตตี้ อย่างแรง ยิงหายเป็นข้อ
We're not sunk yet.
จมฮะ ปราชัยหมดห้าลำ ผมอาจจะต้องเรียก กองเรือว่ะ
A ship was destroyed.
กองเรือผมอยู่ไหนนี่ กองเรือผมอยู่ที่เอมเบซ่าปะ กองเรือนี่ไงนี่ไงอยู่นี่ อยู่เอมเบซ่าหมดเลย เอาสมุด quest เก็บไปก่อน เอาละระดมพล กลับไปซังเคนฮะ ไปเกาะหลักเราก่อนแล้วกันนะ อยู่ๆก็มีเรื่องให้ปะทะเฉย
The people celebrate your leadership.
ผมว่าต้องนี่ว่ะ ต้องเอา ต้องเอาปืนใหญ่มาสร้างเรือก่อน เรามีแต้ม
Carry her about.
influence แล้ว ได้มา ได้มาสี่สิบห้าสิบเลย เรือจมไปหมดเลยนะครับ จมทั้งแผง เอาปืนใหญ่ไป ปืนใหญ่เรามีเยอะมาก เอาไปเลยห้าสิบ
Room to maneuver.
โอเคฮะ เอาปืนใหญ่ใส่เข้ากอแหลกไป แล้วก็ต่อเรือ Battle Cruiser เลย ต่อสองลำเลยครับ
You gained an influence bonus.
เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวต่อ Cargo Ship เผื่อไว้ด้วยนะ ใช้ Influence Point สาม อันนี้ใช้สิบสองนะ รวมกันเป็น สามสิบพอดีปะ เออ สามสิบพอดี โอเค เราเหลือยี่สิบสี่ เออ มันก็บอกอยู่ด้วยว่าเหลือยี่สิบสี่ โอเคครับ ผมเดาว่า
The fire has been vanquished.
ไฟฟ้าถึงสถาบันวิจัยแล้วนะ โอเค เรามาดูกันสิ ทำอะไรได้บ้างนะครับ
To boldly tread where none have trod before.
คือถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยสถาบันวิจัยเนี่ยเราต้องใช้แต้ม Research Point นะครับ เพื่อเอามาทำไอเทมได้นะ คือสถาบันวิจัยเนี่ย เหมือนเขาจะสามารถทำไอเทมที่เราอยากได้ได้นะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย เราสามารถเลือกไอเทมได้เลยว่าเราอยากทำอะไรนะ แล้วก็ใช้แต้ม Research Point นะครับ แล้วก็ จ่าย engineer ด้วยเหรออันนี้ไม่แน่ใจนะ เพื่อทำไอเทมนั้นๆนะครับ ซึ่งไอเทมที่เราสร้างได้ตอนแรกเนี่ยจะเป็นไอเทมสี ขาวฮะ
I wouldn't be called a Jedi without a proper list of orders on
ถ้าเราอยาก เพิ่มไอเทมสี อื่นๆเข้าไปเนี่ย เราต้องไปที่ Field Research ครับ เพื่อ research ไอเทมต่างๆนะฮะ ซึ่งไอการ research เนี่ยก็จะเป็นการสุ่มเหมือนกันนะครับ ว่าจะได้ research เป็นไอเทมสีอะไร แล้วก็ไอเทมอะไรก็จะสุ่มๆมาให้เรานั่นแหละ โอเคนะครับ ส่วนอันขวาสุดเนี่ยนะฮะก็คือเหมือนเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีป่ะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ก็จะมีในส่วนของการสร้าง Scholar Residence ได้นะ อันที่สองน่าจะเป็นการสร้างเรืออีกลำหนึ่งนะครับ ส่วนอันสามนี่น่าจะเป็นการอัปเกรดท่าเรือ ซึ่งไม่แน่ใจว่าท่าเรือแบบ advance นี่ทำอะไรได้เหมือนกันนะ อันสุดท้ายนี่ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราต้องลอง research ดูนะครับ ส่วนแถบที่สองเนี่ย อันนี้จะเป็นพวกการย้ายแบบ อันนี้ย้ายบ่อดิน ย้ายบ่อน้ำมัน ย้ายเหมืองแร่ แล้วก็น่าจะเป็นย้ายไอแหล่งเพาะปลูกมั้ง ส่วนหน้าต่างสุดท้ายนะครับ จะเป็นการ unlock เอ่อ ให้เราสามารถสร้างกาแฟรัม แล้วก็ผ้าฝ้ายที่ Old World ได้เลยนะ ก็ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดฮะ เราต้องเอาแต้ม Research Point มา Research ตัวของ Scholar Residence ให้ได้ก่อนนะฮะ ก็แต้ม Research นะฮะ ก็ได้จากการ Donate ซึ่งไม่รู้ว่ามีทางเดียวหรือเปล่านะในการได้แต้ม Research นะครับ เราก็ต้องเอาไอเทมมา Donate ฮะ ไอเทมสีขาวได้ ยี่สิบ ส่วน Character Item นะครับ ได้เท่าไหร่ ได้ร้อยเลยเหรอโหได้เยอะ แล้วสีเขียวอ่ะ สีเขียวอันที่ผมไม่ได้ใช้ อันนี้แล้วกัน อันนี้ เท่าไหร่วะ สีเขียว สามสิบเหรอ โอ้โห งั้นแสดงว่า Character Item นี่มูลค่ามากกว่านะครับ เราเอาสีขาวไปให้หมดแล้วกันนะ สีขาวยังไงเราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไป เหมือนว่าจะได้สูงสุดแค่พันแต้มนะ คือถ้าเกินกว่านี้เขาก็จะบอกว่า limit และ แล้วเราก็จะได้แค่พันแต้มด้วยนะครับ โอเค งั้นเราก็เอาแค่พันแต้มมาแหละ อ่ะ โอเค หนึ่งพันแต้มครับ donate ไป
Very useful. Very useful indeed.
อันดับแรกนะ ผมจะมา research ตัวของ Scholar Residence ก่อนนะครับ เราจะได้สร้างบ้าน Scholar ได้ที่นี่นะ ใช้เวลา สามสิบ นาทีนะครับ ไป แล้วก็เราสามารถเพิ่มจำนวนของ Engineer เข้าไปได้นะ ยิ่งเพิ่มจำนวน Engineer มากนะครับ เขาก็จะยิ่งแบบสร้างเร็วขึ้นนะ เวลาก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะใส่เท่าที่ผมใส่ได้นั่นแหละ ให้เหลือประมาณนี้แล้วกันนะครับ ให้เยอะที่สุดนะ โอเคครับ ทีนี้เรามาสุ่มกาชากันสักนิดนึงดีกว่านะ ผมอยากได้ตัวของ เอ่อ เทคโนโลยีแล้วกันนะครับ เทคโนโลยี มาสุ่มไป
Are we to invest in maritime?
เขาก็จะให้เราเลือกเซตใดเซตหนึ่งภายในสามเซตนี้นะฮะ ซึ่งอันที่มีภาษีดีสุดก็น่าจะเป็นอันที่มีสีทองปะ แต่ว่าสีทองนี่เฉยๆแฮะเป็นธงขาวนะครับ ก็คือจะลด เหมือนว่าซื้อขายถูกลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เรือจะอยู่ในแบบโหมดแบบเอ่อสงบศึก ถ้าในสถานการณ์ตอนนี้ก็คือใส่ธงอันนี้ไปปั๊บ เราก็จะไม่ถูกยิงจากสีน้ำเงินนั่นแหละ เอาไว้ใส่ให้พวกเรือขายของน่าจะดีนะฮะ จากที่ดูแล้วนะครับ จากที่ดูทุกอันแล้ว ก็ไอ้สีทองนี่แหละดีสุด เอาไป อันนี้แหละครับ พอเราสุ่มกาชาเสร็จใช่ไหม ไอเทมสีทองก็จะมาอยู่ตรงนี้ฮะ เราสามารถสร้างได้ โดยใช้ แต้ม Research Point สองหมื่น
When I think of you, I feel the luxury.
ครับผม โอ้โห ไม่ไหวเลยแฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ Scholar Residence เราจะเสร็จภายใน ยี่สิบสอง นาทีนะฮะ เดี๋ยวผมขอลองดูหน่อยสิว่า Scholar Residence เนี่ยสร้างเสร็จแล้วได้เลยหรือเปล่าครับ โอ้โห เงื่อนไขการสร้าง Scholar Residence ครับ ต้องเสร็จ quest ที่ Enbesa ซึ่งเราเสร็จแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือต้องมี Elder หนึ่งพันห้าร้อย คน ซึ่งตอนนี้เรามีแค่ สามร้อยเจ็ดสิบ ฮะ ภารกิจต่อไปต้องไป Enbesa ฮะ ไปอัปเกรดคนขึ้นเป็น Elder ครับ Elder เราต้องใช้เท่าไหร่วะ หนึ่งพันห้าร้อย เหรอ เราต้องสร้างตะเกียงแล้วก็สร้างไอตัวสคริปต์ตัวนี้ให้ได้นะครับ ส่วน seafood stew นี่น่าจะต้องแบบหมดหวังว่ะ นะ นำเข้ามาไม่มีเลยครับ เกลี้ยง แล้วอัปเกรดคนเป็น Elder เลย
You reach a new milestone.
กำเวรเยอะเกิน พุช อัพแรงจัดเลย เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ขึ้นอ่ะ สิบสองหลัก พอปะวะ เสริมให้ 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 ตรงนี้หน่อยนึง อ่ะ เราต้องการชาเพิ่ม เราต้องการพรมเพิ่มนะครับ เออ เสื้อด้วยปะ เสื้ออาจจะต้องใช้นะ ทำไมไม่ ไม่ขึ้นอีกแล้ว เสื้อเกลือหัวอะไร ทุกอย่างเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมสร้างโรงงานเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมจัดการทรัพยากรเรียบร้อยแล้ว ก็สร้างโรงงานเพิ่มไปพอสมควรเหมือนกันนะ ทีนี้เรามาดูความต้องการของเขาบ้าง
A competitor's island is under siege.
ดีกว่านะครับ ว่าเขา ต้องการอะไรเพิ่มนะ ไอ้สตูซีฟู้ดนี่ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ต้องปล่อยไปนะ อันต่อไปก็คือตัวของสคริปต์นะครับ
The strike has ended.
สคริปต์ใช้เป็นอีดิงโก้นะครับ แล้วก็ใช้ไม้จากโอเวิลด์เหรอ เอามาทำเป็นกระดาษเนาะ แล้วก็มาทำเป็นเอ่อรูไมเนอร์นะครับ กระดาษนี่ต้องสร้างที่แม่น้ำเหรอ แม่น้ำป่ะ ถ้าจำไม่ผิด อ่ะใช่ สร้างที่แม่น้ำจริงด้วยนะครับ อ่ะ สร้างไปก่อนหนึ่งอันแล้วกันนะ ไม้ไม่พอแฮะ งั้นไม่ต้องข้ามสะพานแบบนี้ เอา warehouse ไปก่อน ยังไงเราก็ต้องการ ยังไงเราก็ต้องการของจาก Old World อยู่ดีนะครับ ในการเอามาทำไอตัวของสคริปต์ตัวนี้นะ อันต่อไปก็คือต้องการตะเกียงใช่ไหม ตะเกียงต้องใช้ขี้ผึ้งนะครับ เอามารวมกับตัวของ cotton ได้กลายเออจะกลายเป็นเทียนไข แล้วก็เอามารวมกับกระจก จะกลายเป็นตะเกียง โอ้โห แต่ละอย่าง แล้วไปอ่ะ ไป ไป ไปน่าจะทำได้จากที่นี่ ไปก็ใช้ใบยาสูบนี่ว่าลืม ต้องเอามาจาก New World เหมือนกันนะ โอ้โห มหกรรมการขนย้ายครับ ข้ามทวีป ส่วนสุดท้ายนะครับ ไอตัวของวิหารใช่ไหม อ่ะ สร้างได้ปะ วิหาร ใช้ไม้สามสิบนะ ต้องรอสักหน่อยนะครับถึงจะสร้างได้ ตอนนี้เรามีประชากรเท่าไหร่ พันหกสิบห้าคนเหรอ ถ้าสมมุติว่าผมทำ คือตอนนี้เขามีตะเกียงอยู่ด้วยนะครับ คนมันก็เลยแบบบวกสามอยู่ ถ้าเรามีกระดาษก็จะบวกอีกสอง บวกอีกสองต่อหลังใช่ป่ะ นี่เรามีกี่หลัง สี่ บล็อกละสี่ใช่ไหม เรามี เรามีหกบล็อก หกคูณ เอ่อ เท่าไหร่เนี่ย หกคูณสี่ ยี่สิบสี่ บ้านยี่สิบสี่หลัง เพิ่มอีกห้าสิบคนเองเหรอ เพิ่มอีกหน่อยเดียวเองดีกว่า เพิ่มไม่เยอะแฮะ งั้นอาจจะต้องเอาตัวสตูมาเพิ่มด้วย เอ่อ สตูเนี่ย เหมือนผมเห็นแวบๆนะครับว่าเราสามารถแลกได้จากตัวของ ไอเนี่ย ไอท่าเรือตรงนี้นะครับ ไอ ไอ Dockland เนี่ยนะครับ สามารถแลกได้ ใช่ไหมใช่ไหม นี่ไง มีไปป์ มีชาตรงนี้ด้วยนะครับ เอ่อ สตู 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 นี่นี่นี่ สตูครับ สตูสามารถแลกได้ โดยที่เราต้องทำการแลกตัวของไส้กรอกให้ครบก่อนเนาะ ก็อาจจะต้องแลกตัวของสตูมาก่อนนะครับ เพราะว่าลำพังแค่ตัวสคริปต์เนี่ยอาจจะไม่พอ ส่วนไอ้ lantern เนี่ย ตอนนี้เขามีเทศกาลอยู่ไง เขาเลยไม่ไม่ใช้ตัวของ lantern นะครับ ถ้าเทศกาลหมดเนี่ย ไอ้เจ้า lantern ตรงนี้ก็จะหายไป คนจะลดลงไปอีกนะครับ ผมว่าอาจจะต้องไปเตรียมทรัพยากรก่อนฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นกันต่อใน part หน้า ก็เดี๋ยว part หน้าจะไปจัดการล้างแค้นเกาะสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะขนของมาที่เกาะนี้เพื่อทำคนให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วกัน เราจะได้ไปสร้างตัวของ Scholar Residence กันต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
My son sent me a bird from overseas.
สวัสดีครับ